ที่คุณซื้อลอตเตอรี่หลายๆใบเนี่ยคุณรู้ไหมหลายๆพันเนี่ยคุณเอาเงินเนี่ยไปให้ลูกให้หลานกินอะไรแบบนี้จะดีกว่าเกิดมาต้องทำงานครับอย่าไปเสี่ยงโชคเสี่ยงอะไรอย่างนั้นผมพูดตรงผมคนพูดตรงผมคิดอะไรผมพูดแบบนั้น วันนี้นะฮะผมมีเรื่องอยากจะพูดนะครับผมไม่เข้าใจคนไทยเรื่องหนึ่งว่าทำไมต้องเล่นหวยทำไมเห็นลอตเตอรี่แล้วต้องต้องซื้อกันไอ้ซื้อใบเดียวอันนี้ผมรู้แล้วว่าเสี่ยงโชคแต่บางคนซื้อแบบเป็นปึ้งๆเงี้ยเป็นสิบยี่สิบใบอย่างเงี้ยผมว่าผมว่าไม่ถูกหลักนะฮะแล้วบางทีมันถูกเนี่ยก็โชคดีไปมันถูกก็เต็มที่ก็ใบหนึ่งสองใบแต่ซื้อไปเยอะกว่าได้ถูกเนี่ยถูกเนี่ยยังไม่เท่าที่ซื้อไปเลยก็อยากให้ทุกคนเนี่ยทำอะไรอย่าไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอะไรแบบให้มันเป็นขอบเขตนิดนึงนะฮะเพราะว่าเงินที่คุณซื้อลอตเตอรี่หลายๆใบเนี่ยคุณรู้ไหมหลายๆพันเนี่ยคุณเอาเงินเนี่ยไปให้ลูกให้หลานกินอะไรแบบนี้จะดีกว่าเกิดมาต้องทำงานครับอย่าไปเสี่ยงโชคเสี่ยงอะไรอย่างนั้นผมพูดตรงผมคนพูดตรงผมคิดอะไรผมพูดแบบนั้นนะฮะทำงานดีกว่าครับผมเชื่อว่าทำงานมันเห็นกว่าซื้อหวยมันไม่รู้ว่าจะมันถูกหรือเปล่าอะไรเหมือนเหมือนเอาเงินไปทิ้งไว้ไว้กับความเพ้อฝันนะฮะอันนี้ผมผมบอกตรงว่าผมไม่ชอบเลยอ่ะขอทำงานแบบนี้ดีกว่าทำงานแล้วได้เงินมีความสุขกว่าอ่ะเทปแรกวันนี้นะฮะก็จะเป็นเทปเราจะมาเช็คลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่กันนะฮะ เงินที่คุณซื้อลอตเตอรี่หลายๆใบเนี่ยคุณรู้ไหมหลายๆพันเนี่ยคุณเอาเงินเนี่ยให้ลูกให้หลานกินอะไรแบบนี้จะดีกว่าเกิดมามันต้องทำงานครับซื้อหวยมันไม่รู้ว่าจะมันถูกหรือเปล่าอะไรเหมือนเหมือนเอาเงินไปทิ้งไว้ไว้กับความเพ้อฝันนะฮะเอาเงินไปทิ้งไว้ไว้กับความเพ้อฝันนะฮะอันนี้ผมผมบอกตรงว่าผมไม่ชอบเลยอันนี้ผมผมบอกตรง กันนะฮะว่าที่เราซื้อมานั้นจะถูกหรือเปล่านะฮะซื้อมานิดๆหน่อยๆฮะเนี่ยได้ถือว่าเนี่ยแค่นี้พอซื้อมานิดๆเดียวพอนะฮะปึงนี้ก็ซื้อมาประมาณสองหมื่นเท่าไหร่นะ
สองหมื่นห้าสามร้อยใบ
สองหมื่นห้าครับสามร้อยใบนะครับผมที่หน้ากองสลากเลยโอ้ปึงขนาดนี้ตรวจเที่ยงพรุ่งนี้จะตรวจได้ตรวจได้ไม่รู้เนี่ยจะตรวจหมดด้วยเนี่ย
ความใฝ่ฝันของแจงเลยนะคือตอนนี้มีทุกอย่างแล้วแต่ไม่เคยถูกรางวัลที่หนึ่งก็เลยต้องซื้อหวยแบบนี้
แกมันแกมันอยากถูกรางวัลที่หนึ่งมาก ก็เลยซื้อมาขนาดนี้เลย ทีเนี้ยไอ้คนซื้ออ่ะมันไม่ลำบากนะมันลำบากคนตรวจเนี่ยที่บ้านก็มีคนอยู่ประมาณเจ็ดคนเจ็ดคนรวมทั้งโอ้โห
อันนี้งวดงวดสิบเจ็ดนะคะสิบเจ็ดมกรา
ล่าสุดครับผมปึ้งนี้นะฮะทั้งครอบครัวก็ยังตรวจกันไม่ครบต้องเอาไก่เอาหมานะมาตรวจด้วยนะฮะครับผมเป็นตั้งแต่สมัยตาสมัยยุคตาของแจงนะฮะบอกตรงว่านี่ไม่ได้ซื้อมาเพื่อจะทำให้เป็นคลิปตลกสนุกสนานอะไรนะนั่นคือชีวิตจริงนะเป็นตั้งแต่รุ่นยายแจงตาแจงนะฮะรูปจะอยู่ตรงนั้นอยู่เลยฮะ
โอ้ไม่ต้องซูมขนาดนั้นก็ได้
ก็ตรวจกันต่อหน้าตาต่อหน้ายายเลยมันจะถูกนะฮะแจงนี่เขามีปมสมัยก่อนนะสมัยก่อนตอนเด็กๆอยากจะได้อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องรอตากับ
รอหวย
รอตากับยายถูกหวยถึงจะได้อยากได้เทปซีดีอยากได้แพ็คลิงก์อะไรอย่างเงี้ยต้องรอให้ตากับยายอ่ะโอเคอ่ะถ้าพร้อมแล้วเราเริ่มทำการตรวจกันเลยครับ
คนละปึ้ง
หอยชอบว่ะหวยหวยเจ๋งว่ะหวยหวยเก่งว่ะหวยหวยเอานะแม่แนะ ทำตัวเป็นเซียนใหญ่ วิ่งเจ็ด สามสิบบาทตามเคย หล่อนพูดแต่เรื่องของเสวยหวังจะหา
ตรวจคนเดียวตรวจสองคนผมเมียคงไม่ไหวฮะ อุ้ย บ้านกูอยู่ทุกวันกูยังเปิดไม่ได้ต่อช่วยตรวจหน่อยดิแดงมาช่วยตรวจไอ้ต่อแดงช่วยตรวจหน่อยดิมีพี่แอนไอ้มอส
เอาออกไป
เออแม่ตรวจเร็วอ่ะทำไมทำกับข้าวช้าช้าทำไมตรวจพวกนี้เร็วไง ทำกับข้าวโคตรช้าเลยตรวจหวยเร็วเร็ว
อ่ะต่อเดี๋ยวเมื่อกี้มันยังไม่บอกว่าถูกหรือเปล่า
เดี๋ยวขอยต่อเนี่ยขอยต่อเนี่ยเดี๋ยวจะจะคุมตรวจเอง
ทำไมวะ
มึงไว้ใจไม่ได้ เดี๋ยวมันไปไหนถูกมึงเอาใส่กระเป๋าจริงๆกูไว้ใจคนอื่นหมดแล้วยกเว้นมึงคนเดียว
เดี๋ยวตรวจให้เดี๋ยวตรวจผมเองก่อนเบาๆนี่ซื้อมาเหมือนกันหนึ่งใบ
ซื้ออะไรมา
นี่แปดสามศูนย์แปดเก้า
ฝันอะไรหรือเปล่าแปดสามแปดสามฝันอะไรป่ะ
ไม่ฝันก็ซื้อตามมันเนี่ยแหละตาม feel เองอ่ะอยากซื้ออ่ะเห็นเขาขายที่ปั๊ม
ทุกครั้งก็จะซื้อตาม feel ตลอด
ใช่
แล้วเวลาเสีย
เวลาเสีย
เสียเสีย
feel เวลาเสีย
เสียเสีย
feel เสีย feel ทุกครั้ง
อ่าพี่แอนพี่แอนแม่บ้านนะอีกหนึ่งชุด
ยินดีด้วยค่ะคุณถูกรางวัลเลขท้ายสองตัว
อะไรอ่ะ ได้เหรอ
นี่ไงยินดีด้วยคุณถูกฉลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัว
วันที่สิบเจ็ด
สิบเจ็ดมกราคม
ปี
หกหนึ่ง
หกสองปีเนี้ย โอ้ไปแล้วพี่แอน ไปแล้ว ช้างทำเหตุแล้ว
ช้างทำเหตุแล้ว
ต้องดูดีๆนะครับเวลาตรวจผมก็เคยดีใจอย่างเงี้ยแหละ
เอออะไรนะแดง
ใช่
มันไม่ใช่
มาออกแค่หกหกศูนย์
หกหกสวน หกหกสวนหกหกสวนอะไรวะ อ่านี่ทุ่มมันไก่บ้านกูจะขังเนี่ยนะ
เนี่ยถ้าเล่มเนี้ยเป็นหกหกศูนย์นะโหจบเลยห้าหกศูนย์เนี่ย
นี่ไก่ไม่หยุดขันเลย
ไม่
นี่ตัวเนี้ย
ครับต้องโดนใบนี้
มี
เฮ้ย กูว่า
ต้องเก็บไก่ก่อน
สุดหัวตั้งแต่ทุ่มหนึ่งยันเช้าแล้วตีห้าแล้วกลับนอนเถอะสงสารหลานหลานจะไปโรงเรียน
ลูกตอกหน้านอนสิ
เฮ้ย
เลิกซื้อเลยนะ
เฮ้ย
อะไรนะ
ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวนะฮะ ชัดๆเลยนะฮะ
หกห้าหกอะไรฮะ
หกห้า หกห้า
อ่ะตอนนี้ถูกหนึ่งใบแล้วมาดึงอย่างนี้ได้อ่ะ
เฮ้ยดึงดึงไม่ได้เดี๋ยวเก็บเก็บไว้ที่กูก่อนก็ได้
ไม่ได้ไม่ได้เอาออกเลย
อะไรวะ สน็อก
สน็อกไหนสนุกมาอ่านเว็บสนุกเป็นสน็อก
ไม่รู้
อ่ะหนึ่งใบนะที่ซื้อมาสามร้อยใบเพิ่งถูกหนึ่งใบแรกตรวจไปจนเหลือสองฟึ้งเนี่ยเพิ่งถูกใบแรกสองตัวท้าย
งวดที่สามชุดที่หกสิบเก้าเลขที่ออก
เฮ้ยอะไรอ่ะเก็บอะไรอ่ะ
ฮะ มันไม่ถูกมึงตรวจดูนะ ไม่ไว้ใจกูวะ
แล้วมึงเก็บไว้ทำไมอ่ะมันไม่
ไม่ใช่ก็ไม่ถูกเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะงง
ไม่ไม่ต้องงงไว้นี่กูเก็บออกได้
เฮ้ยแล้วอันอันอันนี้ถูกอยู่ไหน
นี่ไงอยู่นี่ไง
เออเก็บไว้ดีๆนะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชูมือนี้ชูมือ คือไม่ได้เล่นมุกนะไม่ไว้ใจมันจริง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเฮ้ยถือได้ไหมถูกแล้วยืมห้าพัน
ไว้
ไว้ ไม่เป็นนะเสียงเสียงแหลมมาเลยฮะ
ผมว่าถ้าไม่ได้ด้วยเลขก็ต้องเอาด้วยกลครับไม่ได้มนต์ต้องเอาด้วยคาถาแจ้งไปปึงนี้
เออ
เนี่ยไปขอยายมึงไปไปขอยายมึงไป ไปขอยายในฐานะที่ยายยายกับตาเล่นหวยไปเลยไปเดินไปเดินไปขอยายเลย
ไม่แน่นะ
ต้องขอก่อนขอก่อนเผื่อจะเฮงตายายช่วยกันช่วยกันเนี่ยทำบ้านอยู่ไม่งั้นเนี่ยทำบุญชุดใหญ่เลยชุดใหญ่ไปกับพริบเลยช่วยด้วยนะ
ขอสิบล้านพอ
สิบล้าน
แสนเดียวได้ไหมขอทุนคืน
แต่จะถูกใบเดียวอยู่นะสองตัวท้าย
เฮ้ยอย่าบอกว่าถูกแค่สองพันนะสี่พัน นี่ถ้างั้นนะเขาก็ต้องหลอกเราดิที่รักเขาบอกว่าในปึ้งหนึ่งอ่ะจังอ่ะซื้อชุดใหญ่เลยแบบสามชุดติดมันจะต้องมีเลขหกห้าใช่ป่ะสามตัว
ไม่รู้
อย่างน้อยอ่ะคุณจะต้องถูกหกพันพูดอะไรอย่างเงี้ยจังก็เลยลองเสี่ยงมาปึ้งใหญ่เลย
ไม่รู้ดิผมระดับ ซี อี โอ ผมทำงานหาเงินเดี๋ยวผมไม่ได้เอาเงินมาซื้ออะไรพวกอย่างนี้ผมผมมีความคิดหนึ่งผมไม่เข้าใจมันมันคืออะไร
ไม่ได้
เฮ้ยมีอยู่ใบช่วยตรวจหน่อยซื้อใบเดียว
นี่เอาแล้ว
นี่
ฟินาเล่ฮะฟินาเล่ของแม่ผมใบเดียว
แม่เราถูกกันยืมสองพันนะ
ให้ห้าพันเลยลูก
นี่ใจใหญ่
แล้วถ้าถูกสองพันนะ
แบ่งครึ่ง
นี่แม่พี่แจ๊สนะ
เดิมฮะ
นิ่งอยู่ฮะโอ้จบเลย
ดีซื้อใบเดียว
กองนี้คืออะไรครับ
อันนี้เป็นอ่าเป็นรางวัลข้างบ้านนะ
ข้างเคียง
อะไรฮะ
แต่รางวัลข้างเคียง
อันนี้ไปขายต่อข้างบ้านของข้างบ้านซื้อ ทำลายเยอะด้วย
คนดวงที่ถูกก็ถูกของผู้นี้
เฮ้ยได้อีกแล้ว
อะไรอ่ะ
เจ็ดเก้าศูนย์สี่หกห้านะฮะเพราะว่า
ข้างบนแล้วข้างหน้า
เลขท้ายสองตัว
รางวัลรางวัลรางวัลอะไรนะ
รางวัลใกล้เค็มอ่ะ
รางวัลใกล้เคมนะฮะรางวัลใกล้เคมขับไปชนเข้ามา
เชโรเรหรือเปล่าวะ
เชโรเรอะไรโด
เชฟโรเล็กโคโลราโด
พอตรวจอะแล้วแล้วถ้าสมมุติว่าไม่ถูกอะมันจะขึ้นว่าอะไรป่ะตรวจดวงชะตา งวดหน้าดวงคุณจะเป็นอย่างไร พี่ยังงวดหน้างวดนี้คุณก็ไม่มีจะ
สองตัวข้างหน้าสามตัวข้างหน้าครับอันนี้อันนี้มันเปลี่ยนท้ายสามตัวข้างหลังครับ
อ๋อ
ไม่ถูกสลับกันนิดนึง
สละอันนี้เนี่ย ถ้าถ้าถ้านิดเดียวอ่ะงวดหน้าลองอีกไหม
อะไรนะไม่รู้เรื่องของมึงแล้วแหละเนี่ยเป็นกูกูเข็ดแล้วล่ะ
แต่กูไม่เก็บ
อืมตรงนี้นะฮะลงทุนไปหมดสองหมื่นห้า
ได้กลับมาเท่าไหร่ครับ
เนี่ยฮะถูกสองตัวท้ายสองใบสี่พัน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 บาท
ป้าแต่พอนั่งคำนวณอ่ะที่เราซื้อซื้อกันอ่ะแบบตามอันเนี้ยแต่เราไปซื้อหน้ากองฉลากอ่ะเราคุ้มหมดนะได้มาแบบเป็นล็อตล็อตเลย
ก็จริงนะก็แนะนำเขาไปเลยว่าถ้าใครอยู่เชียงใหม่หรือภูเก็ตอ่ะบินเข้าเออ
บินมา
ใช่มาซื้อที่กองฉลากฉลาก
กองฉลาก
ฉลากแต่กองฉลากกองฉลากกองฉลากฉลาก
กองฉลาก
ฉลากแต่คุ้มกว่า
คุ้มกว่า
เออ
คุ้มค่า
คุ้มค่าค่าตั๋วเครื่องบินก็หมดแล้วไอ้เหี้ยค่าตุ๊กตุ๊กอีก ค่อยๆลุ้นเนี่ยเนี่ยเวลาลุ้นหวยจะต้องเก่งหน่อยจิกทั้งจิกนี่ ตรวจ
อันเนี้ยเขาเลือกมามัดรวมปึ้งให้เรา
เฮ้ยถูกอีกแล้วนะฮะ
แล้วนะ
อีกหนึ่งใบนะครับเจ็ด
เก้าศูนย์
อันนี้อันนี้อันนี้
เจ็ดเก้าศูนย์สี่หกห้านะ
นี่ไม่ใช่
อ๋ออ๋อรางวัลเลขท้ายไงเดี๋ยวตรวจตรวจใหม่อ๋อเออหกห้าไง
สี่หกห้าสี่หกห้า
โอเค
สามใบแล้วฮะ
สามใบแล้วนะฮะนี่ นะฮะ
ไม่ต้องเย้หรอกก็เพิ่งจะหกพันเลยเนี่ย
เอาก็ดีอยู่ไม่ถูกนะกำขี้ดีกว่ากำตดบักลา
ผมขอกำตดดีกว่ากำขี้ดีกว่าครับ
ต่อคุยใครอ่ะ ไม่ก็คุยคนเดียว
เฮ้ยมันมีรางวัลชุดด้วยไม่ใช่เหรอวะ
รางวัลชุด
ว่าว่าชุดไหนอ่ะ
ไม่ได้อย่าหลอนไม่ไม่ได้อย่าหลอนไม่ไม่ได้อย่าไปหลอนไม่มีแล้ว
จบ
จบแล้วนะฮะกับการที่เราซื้อไปทั้งหมด
สองหมื่น
สองหมื่นนะฮะ
สามร้อยใบ
สามร้อยใบนะฮะทำการตรวจกันนะครับเราเชื่อได้ว่าปึ้งเมื่อสักครู่นี้นะฮะที่มีทั้งหมดสามร้อยใบเนี่ยถ้าตรวจสองคนเนี่ยโอ้โหป่านนี้ยังยังไม่เสร็จเลยมั้งแต่ได้ทุกคนในบ้านช่วยนะฮะขอบคุณคุณแดงด้วยนะฮะครับผมไปไปกินเบียร์ต่อไป
ครับ
รางวัลรางวัลเลยนะรางวัลเลยนะพี่แดง
ข้างเคนเหรอ
รางวัลข้างเคนอ่ะ ก็นี่ฮะสุดท้ายซื้อมาสามร้อยใบสองหมื่น
สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าหน้ากองสลากนะครับถูกเลขท้ายสองตัวทั้งหมดสามใบนะฮะได้ทุนคืนมาหกพันนะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวได้ทุนคืนมาตรงไหน จมเลยนะ
มีความหวังมีความหวังอ่ะอย่างน้อยก็ยังถูก หกพัน บาท
ครับผมอย่างน้อยก็จะถูกหกพันบาทนะฮะโอเคจบสรุปว่ากูถูกเลขท้ายสองตัวสามใบหกห้างวดนี้นะครับผมงวดหน้าจะเป็นไงขอให้คุณโชคดีหอวยหวยนี่ก็บอกกันไว้แล้วหอหอหีบเนี่ยหายนะวอแหวนวอดวายยอยักษ์ย่ำแย่หายนะวอดวายย่ำแย่เล่นนะก็เล่นอยู่ในกรอบสักนิดหนึ่งก็ดูคลิปเรานะฮะก็อย่าลืมกดอย่าลืมกดนะครับคุณต๋อง
ชักโครกด้วยนะครับ
ครับผมอย่าลืมกดชักโครกนะฮะเดี๋ยวขี้ท่านจะลอย ครับผม
บ๊ายบายชาวหวยทุกคน